อันดับแรกเนาะการจัดงานนะผมก็จะมีการประชุมนะฮะของหมู่บ้านนะครับ เพื่อแจ้ง ในที่ประชุมว่าเราจะจัดงานวันไหนกี่วันนะครับ แล้วก็หน่วยงานที่จะสนับสนุนเรามีหน่วยงานไหนบ้างนะครับ ซึ่งปีนี้ที่ผมขอสนับสนุนไปก็จะมีองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ แล้วก็พลังคณะศรัทธาพี่น้องเราบ้านในสอย นะครับ พี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ ที่จะมาร่วมกิจกรรมร่วม สนับสนุน ในการจัดงานปอยหลู่กองหลัวนะฮะ ประเพณีปอยหลู่กองหลัวประจำปี 2568 ในปีนี้นะครับ ก็คือ มันเป็นประเพณีของไทยใหญ่นะครับ ก็เกี่ยวกับ ช่วงที่เราทำนะครับ ก็จะเป็นช่วงฤดูหนาวนะครับ ทางไทยใหญ่เดินเลินสามมนนะครับเนาะ มันปีนี้จะตรงกับวันมาฆบูชาก็จะตรงกับวันที่ 12 นะครับ 12 กุมภาพันธ์ 68 นะครับ ซึ่งวันหลู่วันที่เราจะจุด บูชาฟืนนะฮะจุดกองหลัวเพื่อที่จะเป็นพุทธบูชานะครับ ก็จะจุดในวันที่ 12 นะครับ งานของเราก็จะมี 3 วันนะครับ 3 วันวันแรกก็คือจะเป็นกิจกรรมของชุมชนนะฮะเราจะไม่ได้เชิญแขก หมู่บ้านใกล้เรือนเคียงมา ก็จะเป็นกิจกรรมการทอดผ้าป่าสามัคคี การ เล่น รื่นเริงร้องเพลงสนุกสนานกันในชุมชนนะครับ วันที่ 2 มาพี่น้องเราก็จะต้องเตรียมรับแขกละ ก็คือวันแรกเราให้พี่น้องเราสนุกสนานอย่างเต็มที่นะครับไม่ต้องกังวล วันที่ 2 ก็คือจะเป็นพิธีเปิดนะครับ วันที่ 2 พิธีเปิดก็จะเป็นวันที่ 11 นะครับวันที่พิธีเปิดงานนะครับ แล้วก็วันที่ 12 วันที่ 3 วันสุดท้ายก็จะเป็นวันหลู่วันหลู่ก็คือวันที่เราจะจุดบูชาฟืนนะครับ เพื่อเป็นพุทธบูชานะครับ อันดับแรกนะครับเนาะเราก็จะเน้นเกี่ยวกับการร่วมสืบสานประเพณีนะครับ ก็จะมีการบูชา ธาตุทั้ง 4 นะครับเนาะมีการ ร่วมทำบุญ วันพระประจำวันนะครับร่วมทำบุญพระประจำวันนะครับ แล้วก็เป็นการ เตรียมความพร้อมเตรียมกองหลัว ไม้กองหลัวนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นพลังศรัทธาของพี่น้องเรา แล้วก็ไม้เกี้ยด้วยนะครับ อันนี้เราจะประกาศประชาสัมพันธ์ตามเสียงตามสายให้พี่น้องเรามาร่วมทำบุญกันทั้งหมู่บ้านนะครับอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรม หลักๆ ที่เราทำขึ้นมาวัตถุประสงค์แรกนะครับ วัตถุประสงค์ที่ 2 ก็เพื่อการสนับสนุนส่งเสริมประเพณีนะครับ เพื่อจะไม่ให้มันหายไปเพื่อให้สืบสานต่อชั่วลูกชั่วหลานไปนะครับ แล้วก็เป็นการสร้างความสัมพันธ์นะครับในชุมชนใกล้เคียงนะฮะโดยเฉพาะ ชุมชนที่เป็น มีการสืบสานประเพณีที่เราจะต้องไป สัมพันธ์กันนะครับ ประมาณก็ 40 กว่าหมู่บ้านนะครับ อันนี้ก็เราก็จะ มาร่วมกิจกรรมกับพวกเรานะครับ พี่น้องเราบ้านใกล้เรือนเคียงก็จะทำผ้าป่านะครับ เพื่อจะมาร่วมทำบุญเรานะครับ กิจกรรมที่ 2 กิจกรรมที่ 3 ก็คือ เกี่ยวกับมหรสพรื่นเริงนะครับ เราก็จะมีการแสดงนะครับ เกี่ยวกับ ชาติพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นไทยใหญ่กะเหรี่ยงนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มนักเรียน กลุ่มเยาวชน กลุ่มแม่บ้านนะครับ กิจกรรมที่ 2 ก็จะเป็นกิจกรรม บิงโกนะครับ มหากุศล วงล้อมหากุศลนะครับ หลักๆก็จะมีอยู่ 3-4 กิจกรรมนะครับ ปีนี้ผมก็ปรับเปลี่ยน จุด ในการจัดงานหลายจุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุดที่เราจะ ทำกองหลัวนะครับ ก็เปลี่ยนจุดด้วยนะครับ จุดที่เราจะ จัดเวทีวางเวทีเพื่อจะเตรียมการแสดงก็เปลี่ยนจุดด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ได้ ไปเห็นหลายๆหมู่บ้านที่จัดแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงมีการจัดแล้วมัน อยากจะมาดูมาชมนะครับ เพื่อให้มันเหมาะสมกับงาน นะฮะหรือว่าปรับให้มันเหมาะสมกับในภูมิทัศน์ในบริเวณวัดของเรานะครับปีนี้ผมก็เลยลองเปลี่ยนดูนะครับ ลองเปลี่ยนดูก็ ขอเชิญชวนนะครับ พี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงพี่น้องเราที่เราได้เชิญมาหลายๆหมู่บ้านนะครับ แล้วก็พี่น้องไม่ได้รับเชิญ หรือว่าได้ทราบข่าวตามสื่อสารต่างๆ ตามเพื่อนฝูงตามวิทยุสื่อโซเชียลนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับมาร่วมงานประเพณีปอยหลู่กองหลัว บ้านในสอยประจำปี 2568 นะครับ ก็จัดขึ้นต้อนรับแขกจริงๆก็ 11-12 นะครับ 11-12 ก็เรียนเชิญนะครับมาเที่ยวงานกันเยอะๆนะครับ ปีนี้ก็ลองดูว่าจะเปลี่ยนไปจากหลายๆปีที่ผ่านมา แล้วก็มันจะ เหมาะสมไหมจะสนุกไหมนะครับก็ขอเรียนเชิญเรามาดูด้วยสายตาตัวเองดูนะครับ